กราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ดูผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะ BT Big Tiger นะครับผมวันนี้ เรามาเล่นFree Fire ในคอมนะครับอันนี้คือในคอมนะฮะ เล่นผ่านโปรแกรมเขาเรียกอะไรนะจำลอง มาเราใส่ชื่อกันก่อนชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรดีอะ ชื่ออะไรดีนะ เกือบลืม อ่ะแค่นี้แหละ ได้ป่ะ อ้าว มีคนใช้แล้ว เออ เอาเกือบลืม ก็ไม่ใช่สิ สระเอ เกือบลืม ไปแล้ว อ้าวไม่ได้อีกยาวไป
Nope.
เกือบจำ <laughs> คืออะไรมันต้องเกือบวะ มันทำไมมันต้องเกือบ เขาเรียกอะไรทำไมมันต้องเกี่ยวกับเกือบด้วยอ่ะโอเคเกือบจำได้มา รับแล้วยังไงต่อ เสียง ตั้งค่าเสียง ขอตั้งค่าเสียงก่อน อ่ะประมาณนี้อ่ะ เขาบอกให้เริ่มก็เริ่มไป อันนี้คือไม่เคยเข้ามาเล่นนะครับนะ โอเคครับเข้ามาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ไม่มีเสียงงงเหมือนกันทำไมไม่มีเสียง ตั้งค่าตรงไหนวะเนี่ย ไม่เคยจริงๆนะไม่เคยเล่นจริงๆนะ เนี่ยตั้งค่าก็ยังตั้งไม่ถูกเลย อ๋อนี่ไงเด้งขึ้นมาแล้ว อ่ะลองกันดูนะฮะ ไป เกม พวกเกมโทรศัพท์เกมอะไรแบบเนี้ยผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ทำไมไม่มีเสียงคนอ่ะ ตั้งค่าปุ่มตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยวรอกันนะฮะ ไป ยังไม่เคยเล่นในคอมเคยเล่นแต่ในโทรศัพท์ เคยเล่นแป๊บๆพักๆ นะ อันนี้ก็เราก็จะเล่นกับคนมือใหม่ละมั้งนะฮะ โดดลงไหน โดดเอาตรงนี้แหละไป กดทีพุ่ง ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ มีข้างหน้าเราตัวหนึ่งนะครับ เข้าบ้านก่อนแหละเราอะ หาปืนก่อนได้เปรียบ วิ่ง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 เนาะ ข้างหน้าเราตัวหนึ่งว่ะ เราเก็บอัตโนมัติเนาะ อ้ายมึนละมึนละ ได้แล้วมันไม่รู้เก็บไปก่อน กดซีเออเอ้ยเอ้ย <laughs> เล่นได้เป็นว่ะ เอาว่ะ เอ้ย คนนะเปล่า คนนะ อ้าวไม่ตายว่ะ เออ เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน เอาปืนนี้มาใช้ดูดิ เป็นไงนะ เมื่อกี้เห็นคนวิ่งขึ้นไปข้างบนเนี้ยคนหนึ่ง ไปทางไหนแล้วอ่ะ คนนั่นไงนั่นไง ไป เราต้องไปล่ามัน ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ M16 ว่ะ อ่ะ M4 นี่หว่า M4A1 เนาะ ไม่ใช่ M16 เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยอย่าเร็วสิ อ้าวยิงมันสิเพื่อนยิงมัน <laughs> เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วเริ่มเล่นได้แล้ว <laughs> เสียงเบาไปหรือเปล่า ไม่น่าจะเบานะผมว่านะ เอ้ยมีคนยิงมีคนยิง ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยฮิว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  ฮิวหน่อยฮิวหน่อยเออ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> มันเล่นกับบอทด้วย อย่างว่าแหละอ่ะ AK ว่ะ ลอง AK ดูดิเฮ้ยไม่เอา M4 เหมือนเดิมมาดีละ ตายซะนี่ไงล่ะ ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง โอ้ยยิงได้เยอะแล้วยิงได้เยอะแล้วเอากระสุนหมดนี่หว่า หากระสุนกัน ของดีๆทั้งนั้นเลยว่ะ เราไม่เน้นฟาร์มครับเราเน้นฟาร์มจากศพนะ <laughs> ไป โอ้สังหารไป6แล้ว <laughs> เออได้ยิงแต่บอท คนเราเนาะ ข้างหน้ามีประเด็นครับข้างหน้ามีประเด็น ได้ยินเสียงฮะ โอ้ไม่ตายว่ะ สงสัยต้องไม่ซูมละต้องยิงธรรมดาละ ถ้าซูมอ่ะมันต้องเลื่อนเมาส์เนาะเออ เฮ้ยมันยิงอยู่จากไหนวะ เออมาสิ มาสิ ยิงเราเหรอยิงเราเฮ้ย ข้าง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  ยิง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  เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เปลี่ยนปืนสั้นเปลี่ยนปืนสั้น เก็บกระสุนครับเก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อน โอ้โหเกือบตายโอ้โห หาที่หลบพันยาก่อน โดนยิงซะเจ็บเลย พันยาพันยา <laughs> อ้าวเราต้องนั่งให้มันขึ้นเต็มก่อนเหรอมันถึงจะเต็มให้ ปึ๊บอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เอง เออ ไป <laughs> ไม่มีอะไรไป ดูตัวข้างล่างดิ ได้เสียงอะไรอ่ะ ได้ปืนอะไรอ่ะ M14 EBR ไม่เอาอะ สปาว่ะ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย ข้ามสะพานไปแล้วกัน อ้าวแล้วทำไม เมาส์หายแล้วอ่ะ เออว่ะ อย่างงี้มันก็เล่นง่ายเลยสิ ทีเนี้ยมาดิ ยิงให้พุนเลยมา เล่นง่ายแล้วเอามา เสียงวิ่งอาจจะเบานะฮะเนาะแต่เสียงยิงปืนเนี่ยดังมากเลย เข้าวงก่อนครับผม เหลือ28เนาะเราฆ่าไป8ละ ทานกินเห็ดกัน โอเค วิ่งต่อ เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะ เฮ้ยลบลบลบ เอาสิเอาสิ โดนอยู่ไหนวะ ยิงโดนพังด้วย มีโดนด้วยว่ะเอาว่ะ เออว่ะ นักเคาะแห่ง CSGO มาแล้วนะครับผม <laughs> เคาะอย่างเดียวใน CS เนี่ย ไอเห็ดเห็ดเห็ดเราต้องวิ่งไปเก็บเห็ด ไปกินเห็ดก่อน วิ่งไปโอ้ยหกกระล้ม กินเห็ดครับผม ไปวิ่งต่อ ไปไหนอะ มีประเด็นป่ะ เออตายโหยิงแต่บอท <laughs> เก่งแต่กับบอทนี่แหละเรา
Okay.
เอ้ยวิ่งเป็นหนูจิตจันเลยเพื่อนเอ้ย เฮ้ยกระสุนเยอะว่ะ เอ้ยสุดยอดเลย H เปลี่ยนกระสุนกันนะฮะ ไป เฮ้ยโอ้โห ไปไหนแล้ววะ เราเจอเห็ดครับผม พอยิงไหมเนี่ยกระสุนเนี่ย โอ้ยยังอึดอะอึดมากอะ ก็ตายซะนี่ไงล่ะอึดก็ตาย กระสุนเราจะหมดแล้วดิเรื่องของเรื่องทีเนี้ย แอร์ดรอปอะไรไม่สนใจ ไปไหนวะ กระสุนเราจะหมดเราต้องขึ้นไปเก็บกระสุนก่อน ปล่อยเพื่อนมันยิงกันปล่อยพวกมันยิงกันไปก่อน ตายเอ้าหายแล้ว อย่างนี้ต้องตามครับอย่างนี้ต้องตาม โอ้ข้างบนก็มีประเด็นข้างบนก็มีประเด็น ตรงนู้นมีประเด็น มาดิ เอาสิ เออตาย ไอ้เหี้ย จะไปไหนแล้ว เอ้ยทำไมเยอะอย่างเลยวะ โอ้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  บอดวิ่งเต็มเลยอะ บอดวิ่งเต็มเลยเอ้ยเอ้ยอย่ามายิงเรา อุ้ยบอดวิ่งเต็มเลย เออตายไปอีกบอดเยอะ กระสุนจะหมดแล้วฮะ เราต้องรีบไปหากระสุนกัน กระสุนกระสุนกระสุน ไปเร็ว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  ตายไป เออตายไปอีก วิ่งดิเพื่อนวิ่งดิวิ่งดิเอวิ่งเอวิ่ง เก่งแต่กับบอทนี่แหละเราอะ เออเก่งแต่กับบอทอยู่ไหนวะ เออเก่งแต่กับบอทนี่แหละเราอะ <laughs> เออเนาะ ทำไปได้ <laughs> เออ เก่งแต่กับบอทจริงๆเว้ย <laughs> ยิงไป19ตัว <laughs> อ่ะแล้วจะออกยังไงล่ะทีนี้ อ้าวแล้วจะออกยังไงล่ะทีนี้เออ เมามาเออ เมาจงมา <laughs> ไอ้เก่งแต่กับบอทจริงๆ อ่ะโอเค อะไรไม่ซื้อแหม กูเล่นตาแรกนี่จะชวนกูซื้ออย่างเดียวเลยนะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไป โอเคนะครับผมนะ ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะฮะทั้งเพจ Big Tiger และช่อง YouTube Big Tiger นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ